มาดูรถเก๋งราคาถูกราคาดีกันไหมคะ อย่าช้าอย่าพลาดนะ
เราคัดสรรรถที่ประกาศขายที่มีราคาเหมาะสม และวิเคราะห์ความน่าเชื่อถือของผู้ขายในเบื้องต้นให้คุณแล้ว สิ่งที่คุณต้องทำคือ
ตาให้มาบอกว่า อย่าโอนเงินก่อนเห็นรถตัวจริง และตรวจสอบให้ดีนะครับ
มาดู Mercedes-Benz สองสามศูนย์ อี รถปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ครับคันนี้ดูจากปีแล้วรถน่าจะออกเป็นแนวเรโทรแล้วนะครับ แต่ก็ยังมีใช้งานกันอยู่เยอะครับสำหรับ ดับเบิลยู หนึ่งสองสี่ ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้ก็คือเครื่องเบนซินเกียร์อัตโนมัติ แก๊สยังไม่หมดอายุ ก็ไปตรวจสอบกันดูนะครับว่าลงเล่มหรือยัง น่าจะติดเป็นรอบที่สองที่สามแล้วมั้งครับ ก็ลองคุยลองตรวจสอบกับเจ้าของเขาดูนะครับ ภาษีปีหกเก้าเล่มเอกสารพร้อมโอน ราคาที่เปิดไว้ สามหมื่นเก้าพัน บาทครับ รถอยู่รามคำแหงซอยหกสิบกรุงเทพมหานครครับ ไปดูรถและตรวจสอบรถแล้วเท่านั้นค่อยโอนเงินจ่ายตังกันที่หน้ารถครับ ก็ต่อรองกันที่หน้ารถนั่นแหละครับ แต่อันดับแรกก่อนที่จะไปดูรถอย่าลืมนะครับ ขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นกันซะก่อนครับ จะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไง แล้วก็ดูเล่มครับ เราจะได้รู้ว่าเรื่องของการติดแก๊สติดตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรยังไงก็ดูให้ครบถ้วนครับ ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมใดๆสำหรับรถคันนี้ติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในรายละเอียดใต้คลิปเลยครับ Nissan Sunny บี สิบสาม ครับ รถปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก เครื่องหัวฉีด เกียร์ธรรมดาครับ แอร์เย็น ช่วงล่างดี เลี้ยวสุดไม่ดัง ภายในไม่มีขาด สวยสะอาด เอกสารครบ ภาษีปี หกเก้า รถพร้อมใช้งานขับทางไกลได้ นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้นะครับ คันนี้ดูจากรูปแล้วฝากระโปรงหน้าจะมีน่าจะแลกเกอร์ลอกหรือด่าง ก็ลองไปตรวจสอบตัวจริงกันอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วจะได้ดูหลังคาด้วยครับว่ามีร่องรอยอะไรหรือไม่นะครับ อันดับแรกก็ยังต้องขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถเป็นเบื้องต้นครับ จะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่ สภาพต่างๆเป็นยังไงตรงปกหรือไม่ แล้วก็ดูเล่มครับ ติดแก๊สเคยติดแก๊สหรือไม่ก็ดูให้ครบถ้วนครับ แล้วค่อยไปดูรถตัวจริงสำหรับราคาเจ้าของก็เปิดไว้ที่ สองหมื่น บาทถ้วนนะครับ สนใจก็ลองไปต่อรองกันดูนะครับ อาจจะได้รถเก๋งใช้ในราคาที่ไม่ถึง สองหมื่น บาทครับ รถอยู่อำเภอมวกเหล็กสระบุรีครับ ไปดูรถตรวจสอบรถแล้วเท่านั้นค่อยโอนเงินจ่ายตังค์กันที่หน้ารถนะครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในรายละเอียดใต้คลิปครับ มาดู Honda Civic หนึ่งจุดแปด อี เป็นโฉม เอฟ ดี รถปี สองพันหก นะครับ คันนี้เครื่องเบนซิน เกียร์ออโต้ น้ำมันล้วนไม่เคยแก๊ส แอร์เย็น กระจกไฟฟ้า ช่วงล่างได้ สียังสวย เบาะหนัง เล่มเอกสารพร้อม สอบถามโทร นี่คือข้อมูลที่เจ้าของลงไว้นะครับ ส่วนราคาเจ้าของเขาเปิดไว้อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าพัน บาท ขายเงินสดเท่านั้น ถ้าไหนสนใจขอวิดีโอคอลตรวจสอบรถครับ จะได้รู้ว่ามีจริงหรือไม่ แล้วก็จะได้ตรวจสอบรถผ่านวิดีโอคอลกันดูอีกทีหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะไปดูรถตัวจริง อย่าลืมครับ ขอวิดีโอคอลก็ขอดูเล่มผ่านวิดีโอคอลด้วยนะครับ ดูให้ละเอียดแล้วค่อยไปดูรถ รถอยู่บางใหญ่ นนทบุรีครับ แถวโรงพยาบาลบางใหญ่ ท่านไหนอยู่ใกล้ก็แวะไปดูครับ ไปตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยกันซะก่อนนะครับ ค่อยโอนเงินจ่ายตังกันที่หน้ารถต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถคันนี้ติดต่อเจ้าของโดยตรงครับ ผมหามาให้ชมเท่านั้น เบอร์โทรของเจ้าของให้ไว้แล้วอยู่ในรายละเอียดใต้คลิปครับ มาดู Mazda สาม สองจุดศูนย์ รถปี สองพันหก ครับ ข้อมูลที่เจ้าของลงไว้ก็คือ ท็อป Sunroof ก็เป็นตัวท็อปมี Sunroof นะครับ เกียร์ออโต้ รถสวยพร้อมใช้ เล่มครบโอน สด ก็ราคาที่เจ้าของเปิดไว้ แปดหมื่นเก้าพัน บาท เจ้าของลงข้อมูลไว้ไม่เยอะ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือโน้ตไว้ครับว่าจะสอบถามอะไรบ้าง ติดแก๊สเคยติดแก๊สหรือไม่ ก็ไปจะสอบถามไปตรวจสอบในเล่มกันดูนะครับ ตอนขอวิดีโอคอล แล้วก็ดูปีภาษีในเล่มด้วยครับ ขอวิดีโอคอลเราจะได้รู้ว่ารถมีจริงหรือไม่เป็นอันดับแรกนะครับ แล้วค่อยตัดสินใจไปดูรถตัวจริงกันอีกทีหนึ่ง ราคาที่เปิดไว้ แปดหมื่นเก้าพัน บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถกันเลยครับ รถอยู่จังหวัดระยองครับ คันนี้ไปดูรถไปตรวจสอบรถและเอกสารให้ครบถ้วนให้เรียบร้อยกันซะก่อนนะครับ ค่อยโอนเงินจ่ายตังค์ทำสัญญากันที่หน้ารถครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในรายละเอียดใต้คลิปครับ รูปภายในเจ้าของไม่มีนะครับ ก็ดูจากวิดีโอคอลเอานะครับ Nissan Teana ตัวท็อปรถปี สองพันห้า ครับ คันนี้เครื่องดีมาก เกียร์ปกติ น้ำมันล้วน แต่เคยติดแก๊สหรือไม่ลองไปตรวจสอบกันดูนะครับ ภายในสวยเบาะหนัง ปรับไฟฟ้าคู่หน้า มีม่านหลังกันแดด กุญแจแบบ keyless start กระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบ ความร้อนปกติไม่ขึ้น ช่วงล่างดีนุ่ม สีสวยโดยรวม แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ระบบแอร์ดิจิตอลแยกซ้ายขวา แอร์สองแถวเย็นๆ ขายตามสภาพรถเก่ามือสอง วิดีโอคอลเปิดกล้องดูรถได้เพื่อป้องกันมิจฉาชีพ ไม่ได้ให้ทะเบียนนี้นะครับ เจ้าของเก่าขอคืน อ่า อันนี้ก็ทำความเข้าใจกันให้ชัดเจนกันก่อนนะครับ ท่านไหนสนใจขอวิดีโอคอลดูรถเลยครับ เจ้าของเขาก็บอกอยู่แล้วว่าให้ ตรวจสอบรถผ่านวิดีโอคอลตรวจสอบเล่มผ่านวิดีโอคอลให้ครบถ้วนครับ ค่อยไปดูรถกันอีกทีนึงครับ ราคาที่ของเปิดไว้ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ก็ไปต่อรองกันที่หน้ารถนะครับ รถคันนี้อยู่จังหวัดเพชรบุรีครับ ท่านไหนอยู่ใกล้สนใจก็แวะไปดูรถไปตรวจสอบรถกันให้เรียบร้อยซะก่อนนะครับ ค่อยโอนเงินจ่ายตังค์ทำสัญญากันที่หน้ารถครับ ต้องการข้อมูลใดๆเพิ่มเติมของรถติดต่อเจ้าของโดยตรงตามเบอร์ที่ให้ไว้ในรายละเอียดใต้คลิปครับ ในคลิปนี้เรามาดูอัตราสิ้นเปลืองของ Honda Civic เอฟ ดี หนึ่งจุดแปด กันครับ อัตราสิ้นเปลืองในเมือง สิบสองถึงสิบสี่ กิโลลิตร นอกเมือง สิบห้าถึงสิบเจ็ด กิโลลิตร เฉลี่ยโดยรวมแล้วก็จะประมาณ สิบสามถึงสิบห้า กิโลลิตรนะครับ อันนี้เป็นอัตราสิ้นเปลืองตามมาตรฐานของโรงงาน ถ้าเอามาใช้งานจริงก็อาจจะต้องลดลงไปประมาณ หนึ่ง กิโลลิตรนะครับ ท่านไหนสนใจมองหาอยู่ก็เก็บข้อมูลเอาไว้ประกอบการพิจารณาเลือกซื้อรถกันดูครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดรถที่จะนำมาเสนอให้ชมกันทุกวันนะครับ ถ้าเห็นว่าดีกดแชร์กันให้เยอะๆหน่อยครับ เพื่อที่จะให้คนอื่นได้รับทราบได้รับรู้ข้อมูลต่างๆเหล่านี้กันนะครับ